เอานะครับ ตอนนี้หมอรวยกำลัง เดินทางนะครับ เพื่อไป ขอเลขแม่ตะเคียนกับแม่เก๋เด้อนะครับ การเดินทางไกลจะน้อยพี่น้อง ไปกลับก็ร้อยก็โลเด้อนะครับ ไกลแน่กับว่าเป็นหยังนะครับหมอรวยมัก <laughs> นะครับมักก็เลยได้ไปนะพี่น้อง เดินทางดีมาฝาก มาตอนพี่น้องคือเขานะครับ
แม่จ๋า
สาธุสาธุ เอาเมื่อกี้มันก็ขอเรียบร้อยแล้วเด้อนะครับ <coughs> เสร็จกันจากการขอ แม่ตะเคียนแล้วนะครับ
วันนี้คือเห็นสามตัว
ขอมาแต่สามตัวตะบานเลย เสร็จจากการขอเลขแม่ตะเคียนแล้วนะครับกำลังพากันเดินทางกลับ ครับ ไปกลับกับประมาณร้อยกิโลนะครับ เดี๋ยวฮอดบ้านฮอดซ่องแล้วนะครับ จะสัมภาษณ์แนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี กันเด้อนะครับ ว่าเพิ่นได้ตัวใด อ่ะสวัสดีครับแม่เก๋ครับ
สวัสดีจ้า
กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะ
จ้า
ก็เดินทางไกลหน่อย
จ้า
เพิ่งเมารถเนาะ
จ้า
งวดก่อนค่าใจแม่แม่เก๋งวดก่อนนะเขาก็ไปขอมาได้รู้สึกว่าจะเป็นสองสามเนาะ
จ้า
พอให้ปุ๊บกลับมาฮอดบ้านมาออกงานน้อย พิเศษสองสามเป๊ะเลย
จ้า
ก็เลยเป็นเอ๊ะค่าใจแท้เนาะเลขแม่ตะเคียนเฮานี่ก็ว่าเขาก็เขาอยู่ แต่ว่าแม่เก๋บ่ได้บอกเพิ่นว่ารัฐบาลไทยเนาะ
อืมบ่ได้
มีแต่ว่าขอโชคลาภซื่อ
จ้ะ
วันนี้หลวงพ่อเลยว่า เป็นนวดหลวงพ่อหลวงพ่อเลยบอกสู่ฟังบอกเพิ่นตัวท่านน่ะ ขอรัฐบาลไทยเพิ่นว่าจังซี่นะ หลวงพ่อเลยบอกสู่ฟังน่ะเอ้าขอก็ขอเถอะอาจารย์นั่นเด้อสิบอกเพิ่นว่าหลังท่านน่ะ
จ้ะ
เอาเอาลองใกล้ๆมือเบิ่งหามันต้องบ่เคลื่อนเนาะ
จ้ะ
เอาใกล้ๆมือเลยนะครับก็เลยมามื้อนี้ล่ะ
จ้ะ
เอาพี่น้องผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็อยาก ลองซื้อฮานอยก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ หาพันฮานอยพิเศษก็ได้นะครับ หมดก่อนออกฮานอยพิเศษเนาะสองสามเนาะ
จ้ะ
วันนี้ก็เน้นรัฐบาลไทยล่ะแต่ว่ากันไว้
จ้ะ จ้ะ
ลองเสี่ยงโชคก่อนสำหรับผู้ใดแนวทางไป
จ้ะ
นะครับเนาะ เอาแม่เก๋ ไปฮอดความรู้สึกเป็นอะไรไปฮอดเหรอตอนเฮาไปฮอดได้ไหม
ฮะ ความรู้สึก
อืม
ความรู้สึก ตื่นเต้น
ตื่นเต้นว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นควักคือเก่าวะ
เป็นสั่นสั่นตื่นเต้นตื่นเต้น
อืมคนขี้ลุก
อา
อ๋อคือปกติให้มีให้มีเพิ่นเนี่ยเฮาแสดงเป็นจังซั่น
จ้ะ
มีความรู้สึกตื่นเต้นมีความรู้สึกขนพองสยองกล้าวจังซี่เนาะ
อา อา จ้ะ
คือคนหัวตั้งบ่
บ่จ้ะ ขนคิงลุกซื่อ
บ่ถึงกับตั้งคนคิงลุกซื่อๆเนาะอืม
อือเป็น
ให้หมอใดมีเป็นจังซั่นส่วนนี้แม่เกให้มีแม่เพิ่น
จ้ะ จ้ะ
อืม อันนี้แม่เกก็เลยไปจุดธูปขอเนาะ
จ้ะ
จุดธูปขอแล้วก็ เฮาก็เว้าในคำขอเฮา
จ้ะ
อืม เฮาก็ได้มาแบบใดครับลักษณะมาเถอะนะ
ก็คือเก่าจ้ะ ก็
เป็นร้อยมาก็บ่
ลอยมาคือเก่า
เป็นเลี้ยงมาทีละตัวหรือมาทีละสามตัวเลย
จ้ะบ่จ้ะ ขึ้นทีละตัว
ขึ้นทีละตัวเนาะอืม
ขึ้นทีละตัว บ่ บ่ได้มาเรียงกัน
อืมนะครับ เพิ่นเพิ่นบ่ได้เว้านำเพิ่นบ่ในในนิมิตเฮา
ฮะ
เพิ่นบ่ได้เว้าหยังนำมีแต่เห็นให้ตัวเลขซื่อๆ
จ้ะ
อืมเป็นจังซั่นซุหม่องบ่
จ้ะ
อ๋อเฮาไปขอหม่องใดก็เป็นลักษณะนี้บ่
จ้ะ แต่ว่าถ้าสิเห็นเพิ่นนี่ต้องเห็นก่อน
อืมเห็นก่อน
ถ้าไป ถ้าไป ถ้าไปยืน ถ้า ถ้า ถ้าเห็นนะตอน ตอนบ่ทันได้ปิดตานะ เพราะว่าท้อง
อืม เออ
ก็เลยต้องปิด
อืม พอท้องเราก็เลยปิดตา
เพิ่นปิดให้ เพราะว่าเราเห็นหมด
โอ้
กุมาร สัมภเวสี
เนี่ยเขาก็เห็นไปเบิดอืม
แม่ เพราะว่าเราท้องปิด
บัดนี้แต่พอพอเฮา เฮาท้องมาปั๊บเพิ่นก็ปิดตาให้เฮา
เออ ครูบาอาจารย์ปิดตาให้
เฮาก็เลยบ่เห็นพวก
อา
เห็นโตคนคือเก่า
อา
แต่มาก่อนสัมภเวสีก็เห็น
อา เห็นหมด
กุมารทองก็เห็น พวกเจ้าแม่ก็เขียนหยังก็เห็นเบิดกัน เป็นไปจังซั่นเนาะ
จ้ะ ว่า
บ้านนี้ซุมื้อนี่
เพราะว่า
บ่เห็นแล้วแต่พัดปิดมาบ่เห็นเลยมาเมื่อกี้
จ้ะเพราะว่าถ้า รู้ รู้ว่าท้อง
อืม
ครูบาอาจารย์ก็ปิดให้เลยจ้ะ
อืม เอาแม่เก๋
ฮะ
เออ จังซุมื้อนี่ผู้ขาวฝันเห็นอันผาขาวเพิ่นมาหาว่างวดนี่
บ่บ่ฝันบ่งวดที่แล้วบ่ทันได้ฝันบ่บ่ฝันถึงจ้ะงวดงวดนี้ก็บ่ทันได้ฝัน
อืม บ่เห็นแม่นบ่
จ้ะ
หมดก่อนก็มีแต่ผู้เฒ่าเนาะ
จ้ะ
อืมผู้เฒ่าแก่รถน้ำมาเนาะ
จ้ะ
เขาก็ลืมว่าเขาก็ลืมว่ารอรถเป็นศูนย์เนาะ
<laughs>
ไปกันขึ้นนี่นะเหมือนเอ้าดอกอยู่มีเก่าอะเก่ายังเก่าสี่แล้วว่าเก่าสองก็ขึ้นที่ได้รถน้ำมันยังรถน้ำน่ะเขาก็บ่ได้ตีไปศูนย์แล้วเนาะ
อืมอ๋อ <laughs>
หัวเราะได้ขึ้นพ่อเด้อหัวเราะได้ยัง
โอ้
เฮ็ดได้ขึ้นพ่อเด้อ
คิดได้
คิดได้จังไดเด้อ
อา
บ่ข่อยตั้งใจไว้ตีได้คนนั้นแต่ข่อย
อ๋อ คิดได้คิดได้จั่งใด
เออบ่คิดว่ามันสิเป็นล้อน้ำนะ
ถ้าถ้าคิดถ้าคิดจั่งซั้น
เออ
เก้าก็กลับหัวได้ <laughs>
เอาวันนี้เนาะนี่เค้กให้มาแล้วเนาะ
จ้ะ
แต่แม่ตะเคียนให้มาร้อยเทียวตัวเลยบ่
จ้ะ
อืมแม่แกเกเห็นตัวใดก่อนครับที่แรกน่ะ
เห็นเจ็ดจ้ะ
เจ็ดร้อยมาก่อน
จ้ะแต่ว่าเห็นเป็นเจ็ดไทยจ้ะ
โอ้เจ็ดไทยบ่
เจ็ดไทย
อืมแล้วก็ต่อมาเป็นตัวยังครับ
แล้วก็ศูนย์จ้ะ
แล้วก็ศูนย์
จ้ะแล้วก็สอง
แล้วก็สองเป็นเลขไทยเบิดบ่
จ้ะ
มาเป็นเลขไทยเบิดเด้
อ่า
อืมบ่มีอะไรอีกเลื่อนบ่ตอนลอยมาเนี่ย
บ่บ่ได้มีโตแบบนี้จ้ะบ่ได้โตที่เราเขียนกัน
อืม
มันจะเป็นไทย
บ่ได้เป็นตัวเขียนเนาะตัวเลขไทยเนาะ
เออ
เจ็ด
อ่า
ศูนย์สอง
อ่า
อืมไม่เกี้มักตัวใดงวดนี้
ศูนย์สอง
มักศูนย์สองเนาะตัวมักหมู่เลย
จ้ะมักจะซื้อ
อืม
จะซื้อม่วนๆอยู่จ้ะ
เดินวนเนาะเราเลยเก็บตัดให้ครบสามตัวด้วยเมื่อกี้
จ้ะ
ตัดให้ครบไปเลยนะครับเพื่อกันพลาดเนาะอืมคือศูนย์สองเจ็ดศูนย์แล้วก็สองเจ็ดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
มาเมื่อกี้มาหอดพอลงจากรถปั๊บก็เห็นเลยเมื่อกี้เนี่ย
จ้ะ
เห็นทะเบียนมอไซค์เมื่อกี้
รู้ว่าทะเบียนรถเจ้าของศูนย์เจ็ดอยู่จ้ะแต่ว่าบ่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 ได้
เออ บ่ได้สังเกตว่านั่น
บ่ได้สังเกตแบบนั้นรู้แต่ว่ารู้แต่ว่าศูนย์เจ็ด
เออ เออ
รู้แต่ว่าศูนย์เจ็ดแต่ว่าบ่ได้
แต่ว่า
บ่ได้ บ่ได้สังเกตว่ามีอันนั้น
อืม
จำได้แต่ว่าศูนย์เจ็ด
อันนี้ไปกันเห็นสองศูนย์เจ็ดครับเอ้าเฮ้ยสั่นมันตรงกันเดินมา
อืม
แปลกอยู่ได้ไหมเกะนะครับเบิ่งนู่นเอานะครับเจ็ดศูนย์สองเนาะ
จ้ะ
หมอเลยเลี้ยงถึงเนาะ
จ้ะ
นะครับก็ตัดให้ศูนย์สองเมื่อกี้มักกมูนะครับกับเจ็ดศูนย์กับสองเจ็ดเป็นแนวทางของเมื่อกี้นะครับเรียกเมตะเคียนนะ
จ้ะ จ้ะ
พากันไปขอไก่เด้อพี่น้องไปกลับร้อยโลเด้อนะครับเป็นร้อยกิโลเมื่อกี้ว่าเมื่อยตะนายนะครับ
บ่ได้เมื่อยหรอกจ้ะแต่ว่าปวดหัว
มัน ปวดหัวเมารถบ่
เป็นคนเมารถ
อืมนะครับ เลขสามตัวหางเดียวเด้อพี่น้องนะครับ ตัดเอานะครับ หมารวยตัดให้กับศูนย์สอง เจ็ดศูนย์แล้วก็สองเจ็ดเด้อนะครับในงวดนี้นะครับ พี่น้องมาตัวใดก็ซื้อเอาเนาะเมื่อกี้เนาะ
จ้ะ
อืมแต่ว่าเมื่อกี้เพิ่นมาเรียนศูนย์สองเดี๋ยวมาเลยสิวงให้นะครับ
จ้ะ
จาก ไปไทย เลขแม่ตะเคียนแล้วก็มาเห็นเลขรถแม่เก๋นะครับ อ้าวเลขรถจังไดมาตรง แม่เก๋ไปขอตะเกาก็ได้จังสี่บ่
จ้ะ
ได้เทียละ ได้เป็นตัวมาแบบนี้
จ้ะ
บ่หลายตัวมาตะเกา
บ่บ่จ้ะเที่ยเที่ยเที่ยละโต
อืมได้เทียละตัวแบบนี้เลย
จ้ะบ่บ่มีหลาย
ครับ
ได้เที่ยละโตบ่มีบ่มีมาหลายโต
อืม
ให้คิดยากอีหยังจ้ะ
ว่าง่ายไปขอลักษณะนี้นี่
จ้ะ
ทางใดก็ทางเป็นแบบนี้
จ้ะ บ่มีคิดยาก
ถือ ให้สามตัวของสี่ส่วนนี้ถึงในตะเกา
ฮะ ส่วนใหญ่
ให้สามตัวได้มาแบบนี้
มันสิส่วนใหญ่มันสิ
เป็นโต๊ดบ่
โตด
เป็นโต๊ดบ่เอาเลยขออนุญาตเอาตามเลขรถไม่เก๋เด้อ
จ้ะ
รู้สึกว่าเลขรถไม่รู้มันมันเจ็ดศูนย์บ่เลยใครหรือศูนย์เจ็ด
จ้ะ ศูนย์เจ็ด
อืมเลี้ยงซอยเนาะ ตัวกันเนาะ <laughs> ขออนุญาตเลี้ยงไหม <laughs> เป็นอย่างนั้นเลี้ยงไหมเด้อไหมเพราะว่าว่าเตะตารถรถไม่เก๋ไหมเอ้า ปานเพิ่นเลี้ยงไหมไม่เด้อวะ มันมันเคยเป็นโต๊ดมาส่วนใหญ่ไม่เก๋ได้สามตัวมาเนี่ย
จ้ะ ก็
เขาก็เลี้ยงเอาไหมเนาะ
ก็ตรงก็มีจ้ะ
ตรงกับมีกัน
ตรงก็มีแต่ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่แบบ
อืม
ถูกดูๆก็คือโตดจ้ะ
โต๊ดเนาะ เอานะครับหมอรวยเลี้ยงให้ไม่แล้ว คือสองศูนย์เจ็ดเด้อนะครับเพราะว่า เรียกรถไปเก๋มาต้องตาเมื่อกี้นะครับ <laughs> ก็เลยมักกันนะ
จ้ะ
แต่ตัวเจ้าของเขาฟันเจ้าของเลขเมตาเคียนนี่นี่เมเกไปขอมาเนี่ยตัวเพิ่นมักศูนย์สองนะครับ
จ้ะ จ้ะ
แต่หมอมารวยก็ตัดให้เจ็ดศูนย์กับสองเจ็ดแต่ย้ายถิ่มนะครับในสามคู่เนี่ย เลขมีแค่สามคู่ย้ายถิ่มเด็ดขาดนะครับเสียดายเนาะเมื่อกี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เลขว่าหลายตัวไหม
จ้ะ
เขาอาจจะนัก ศูนย์สองหรืออาจจะนักศูนย์เจ็ดก็ได้นะครับสองเจ็ดแต่ว่าให้เฮา บ่อยากลงทุนหลายเขาก็ซื้อหนักศูนย์สองก็ได้ ตัวอื่นเขาก็ลองลงมากก็หน่อยลงนิดนึง ถ้าเจ็ดศูนย์สองเจ็ดเสียนะครับ ก็เป็นแนวทางของแม่เก๋เด้อนะครับก็ได้ไปได้ก็ว่าแบบนั้นเนาะแม่เก๋เนาะเป็นเลขไทยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ลอยมาเลย
จ้ะ
เจ็ดศูนย์สองบ่
จ้ะ
แบบนี้เลย
จ้ะ
จำได้ชัดเจนเลยว่าแม่เก๋
จ้ะ
อืมนะครับเดี๋ยวมื้อจังใด มาตามเด้อหาฝันเกี่ยวกับแม่ตะเคียนเนาะ
จ้ะ
ว่าฝันเกี่ยวอาจจะบ่ลงเนาะแม่เก๋เนาะ
จ้ะ
แต่ฝันเกี่ยวเพิ่นเลยจังใดให้เห็นเพิ่นอีกอะจะลงให้เนาะครับ
จ้ะ
วันนี้ก็ ถือว่า เข้าไปเดี๋ยวนี้ครบทุกอย่างนะครับก็ได้ไปขออนุญาตหลวงพ่อนำ
จ้ะ
เดี๋ยวก่อนไปหาเพิ่นว่าพ่อก็เลยบ่ได้ขอ
จ้ะ
เดี๋ยวนี้ขอเพิ่นก็คิดว่าสิตรงดีดอกวันนี้
จ้ะ
เพราะว่าเฮา เขาไปถูกต้องอะนะมือก้อนก็ไม่ว่าลักไปดอกบ่เห็นเพิ่นแต่ไปไปหากุดเพิ่นได้หั่นเนี่ย บ่เห็นเพิ่นเดี๋ยวก่อนน่ะนะ
จ้ะ
ที่แท้เพิ่นก็อยู่ทั้งกุดนั่นล่ะในเฮาบ่ได้เอิ้นฮ้องเกินเนาะเฮาก็จริงใจบ่เห็นรถเพิ่นก็นึกว่าพระอาจารย์เราบ่อยู่นะครับ วันนี้ก็เห็นพระอาจารย์ขอเพิ่นแล้วนะครับเพิ่นว่าไปเอาเลยว่าหมอรวยเพิ่นว่านะครับ นะครับเมื่อกี้ก็ได้มาเจ็ดศูนย์สองเด้อนะครับหมอรวย กลับซอยคือสองศูนย์เจ็ดนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าพี่น้องจะกลับไปได้ก็ได้ในสามตัวกกลับก็ได้นะครับเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเฮาตัดไอ้ตัดเลนไม่เก็บมักศูนย์สองนะครับหมอเลยก็ว่าเจ็ดศูนย์สองเจ็ดกับบ่ควรทิมนะครับซื้อวัตถุตัวเลยพี่น้องเพื่อความบ่พลาดเนาะ สำหรับเดินทางเมื่อกี้ในวันนี้ขอบคุณเมื่อกี้หลายเด้อนะครับที่แบ่งปัน
จ้ะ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 
แนวทางดีๆให้อ่า
เนี่ย
ให้ถึงสามตัวตรงนะแม่เก๋เด้อ
สาธุ
ให้เป็นสะพานบุญให้นะครับแม่เก๋ก็บ่ได้เฮ็ดงานนะครับก็เลี้ยงลูกน้อยเนาะนะครับ
จ้ะ
ก็มีเลี้ยงลูกน้อยเนาะก็งานก็บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเด้แม่เก๋ว่า
แต่แต่สิออกจากท้อง
จนป่านนี้ตอนนี้งานอยู่
จ้ะ
ต้องเลี้ยงแตะลูกเนาะ
จ้ะ
อ่าสำหรับครับเป็นสะพานบุญให้แม่เก๋พี่น้องชมมัน
จ้ะจ้ะจ้ะสวัสดีจ้า
ขันถูสุขคนนะครับ สวัสดีครับ